ทรงนี้ชื่อทรง short basic cut นะครับ หรือว่าทรงทวิกกี้ทุยกลางนะ สัญลักษณ์ของทวิกกี้ก็คือจะมีจอนครับจอนหวานนะ จอนหวานนะครับ แล้วก็รากไทรหวาน จอนในเจ้าแหลมกว่านี้นะครับรากไทรเจ้ายาวกว่านี้ก็ได้นะครับจะช่างใหญ่ออกแบบให้เป็นเหลืออยู่2 นิ้วนะรากไทรนะ มันยาวถึง 4-5 นิ้วได้นะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากจะทัดหูได้นะจะทัดหูได้ มันจะทัดได้ ถ้าเราไปเปิดหูนะครับ ถ้าเราไปเปิดหู กลางไว้หูเนี่ย มันจะทัดและหลุดนะ ทัดได้แต่หลุด เพราะฉะนั้นแนะนำให้ตัดปิดหูนะครับ จะดีกว่า จะดูแลง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะดูสวยด้วยนะครับ ทวิกกี้นะครับ ทุยกลางนะ เราสามารถเซตให้เป็นทุยสูงได้นะครับ แต่ส่วนมากช่างใหญ่จะตัดออกแบบให้เป็นทุยอะไร ทุยกลางนะ แต่ว่าได้ยกโคนเซตเป็นทุยสูงได้ ให้ได้2เวอร์ชันนะ ก็อาศัยเนื้อผมและกะโหลกศีรษะนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ในการ cutting ยกทุยนะครับ ลูกค้าก็ไปบ่นว่า ไปตัดที่ไหนมานะครับลูกค้า
ข้างบ้านค่ะ
ที่ไหนนะ
ติดแถวข้างบ้าน
แถวบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างตัดแถวบ้านแล้วเป็นไงบ้าง
พอตัดแล้วมันกระดกออกหมด
กระดกออกใช่ไหม
แล้วก็ผมแล้วก็หัวแบน
หัวแบนด้วย
ใช่
ดูแลยากใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าพอเวลาเราสระแล้วไม่ไดนะมันก็จะกระดกเหมือนตูดเป็ดหมดเลย
นะครับกระดกกระตูดเป็ด
<laughs>
แล้วทีเนี้ย มันก็ไม่เป็นทรงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูแลยาก
อันนี้พอสระแล้วก็น่าจะ
แล้วที่ต่างจากช่างใหญ่ตัดให้เป็นไงบ้าง
ก็ถูกใจค่ะ
มันดูแลง่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเข้าทรงง่ายหวีเข้าทรงง่ายไม่ใดก็สวยใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
แค่เป่าเป่าแห้ง นะยิ่งเซ็ตก็ยิ่งสวย เห็นความทุยไหมเนี่ย ยิ่งได้ยิ่งสวยยิ่งทุย
อาจารย์ดูดีนะ
นะครับก็ขอบคุณลูกค้าชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
ชื่อป้าวัน
ป้าวันมาจากดาวไหนครับ
มาจากกิโล8
อ๋อกม.8นะ
ใช่ค่ะ
ครับเห็นทราบข่าวว่าจะไปทำบุญที่ไหนเนี่ย
ไปชัยนาท
ไปชัยนาทใช่ไหมไปทำบุญไกลจังเลย
ใช่ค่ะ ก็บ้านอยู่โน่น
อ๋อเป็นคนชัยนาทเหรอครับ
เป็นคนชัยนาท
ไปปีละครั้งไหม
หลายครั้ง <laughs> หลายครั้ง
ปีละหลายๆครั้งเพราะว่าใกล้ๆกรุงเทพเอง
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงนึงถึงไหมชัยนาทเนี่ย
ชั่วโมงกว่าค่ะ
ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะมัน
ไม่เกินนี้ อยู่
180อยู่อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองใกล้วัดสิงห์ไหม
ไม่ใกล้ค่ะ
ไม่ใกล้นะ
ค่ะตอนนี้ชัยนาทปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมากตอนนี้ปลาเป็นยังไงบ้าง
ปลาเขื่อนเยอะมาก
ปลาก็เยอะอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ค่ะน้ำ
ไม่ทานปลาทานเจใช่ไหม
อะไรนะคะ
ทานเจอย่างเดียวไม่ทานปลาใช่ไหม
<laughs>
ใช่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเอาเทคนิคมาบอก ลูกศิษย์ลูกหานะครั้งหน้าก็แล้วแต่ตกลงลูกค้านะเราตั้งใหญ่ตกลงลูกค้าว่าตัดนะครับต่ำกว่าคิ้วเซนหนึ่งนะ กรอบทรงนี้เขาเรียกว่ากรอบทรงนะกรอบทรงด้านล่าง กรอบทรงด้านล่าง ลากไซตัดให้ถึงเลย ติ่งหูพอดีเลยให้โยกไปข้างหน้าให้พอดีติ่งหูนะ ส่วนด้านข้างก็โยกมาปิดไปหูพอดีนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเขาเรียกว่ากรอบทรงนะ กรอบทรงนะครับ กรอบทรง จะดูซ้ายดูขวานะครับ ถ้ามัน เรียกว่ากรอบทรง กรอบทรงถ้ามันยังดูมัน ยาวนิดยาวหน่อยแล้วก็เลี่ยมๆได้ พอยครับจริง พอยนะ
ที่ตรงเนี้ยมันคอยจะหมุนมาข้างหน้าเยอะนะ
ก็ให้มันเป็นอิสระไปเลยครับเพราะมันเป็นผมที่
อ๋อ
รากไซที่มันสามารถ ดิ้นหรือว่าปลิวไปตามลมได้นะครับ ก็ถือว่าตกธรรมชาติอยู่นะครับมันไม่ได้บิดตัวเยอะนะครับ ถ้าบิดตัวเยอะอาจจะมีฟูมีหยักโศกอาจจะต้องใดต้องยืดออกนะครับ แต่นี่ถือว่าโอเคอยู่ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ขอให้ไปทำบุญขอให้ได้บุญเยอะๆนะวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบาย
สาธุค่ะสาธุ
เดี๋ยวจะตัดผมตรงนี้นะครับก็จองคิวล่วงหน้าเข้ามา 0625483999 และ 0819856234 สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่หรือ ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมกทมนะครับ สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย สวัสดีครับบ๊ายบาย